สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต๊อปนะครับ ตอนนี้ตัวละครผมก็ได้ปลดแบนแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เราไปวอร์มมือกันครับเซิร์ฟคลาสสิกครับ ตอนนี้ผมตั้งค่าปุ่มมาใหม่เล่นยังไม่ชินมือเลยครับ คลิปนี้ก็จะเล่นแปลกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเซิร์ฟนี้ผมลงเล่นกับน้องชายนะครับ ก็ตอนนี้กลับบ้านต่างจังหวัดพอดีครับ เดี๋ยวลงเซิร์ฟคลาสสิกครับเล่น Duo กับน้องชายกันครับ ไปครับเกิดใกล้เขียวล่างพอดีครับ เดี๋ยวไปสร้างบ้านตรงเขียวล่างกันครับ นี่ครับเดี๋ยวมอบเตียงให้น้องกันครับ ตอนนี้ก็มีน้องๆ FC ทักมาอยากเล่นกับผมนะครับ แต่ว่าก็นัดกันเวลาไม่ค่อยตรงกันครับ เดี๋ยวเวลาไหนตรงกันเดี๋ยวค่อยเล่นด้วยกันนะครับ ไปครับไล่ทำ quest กันเหมือนเดิมครับ ไปทำ quest เปิดห้องบัตรกันครับ โอ้มีคนเปิดไปหมดแล้วนะครับ ข้างหน้ามีคนเพิ่งเข้าเกมมาครับ โอเคเรียบร้อยครับ เซิร์ฟคลาสสิกเนี่ยก็จะคล้ายๆเซิร์ฟป้องกันนะครับ ตายก็ของสุ่ม drop ครับ ไม่ได้ drop ทั้งหมดครับ เดี๋ยวให้น้องเอาเตามาวางครับ เซิร์ฟคลาสสิกเนี่ยก็เผาไม้เผาเหล็กเอาไว้นะครับ จะได้ craft กระสุนไปเล่นครับ ไปครับลุยครับอุ้ยข้างหน้ามีคนครับ อุ้ยเขาตีครับ น้องผมไม่เห็นครับ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้น้องมาทำ quest เปิดห้องกันครับ ตอนนี้คือเล่นไม่ชินปุ่มมากนะครับ เพราะว่าลบเกมโหลดใหม่ต้องตั้งค่าปุ่มใหม่หมดเลยครับ ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลาครับ ครับ ก็ได้กล่องใหญ่มาครับ ก็เดี๋ยวตีถังหาของไว้ก่อนครับ ข้างหน้าไม่รู้ว่าคนหรือบอทนะครับ น่าจะคนครับ คนครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปตีมอนฟ้านะครับ มอนฟ้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เซิร์ฟปกติเนี่ย ฆ่ายากมากเลยครับ เพราะว่าลูกซอง2นัดก็ฆ่าไม่ค่อยได้ครับ ต้องใช้ลูกซองแฝดครับ เพราะว่าในเซิร์ฟคลาสสิกก็ไม่มีพรด้วย ฆ่ายากครับ ได้สปริงได้ท่อมาเยอะเลยครับ เดี๋ยวไปค้าปืนลูกซองเล่นกันครับ นั่นครับ ข้างหน้าลงย่อยมีคนครับ กระสุนลูกซองหมดไวมากครับ โอ้ยผมเจ็บครับ เหลือ40ครับ ที่เขาใช้ชุบครับ เฮ้ยน้องผมโดนครับ ใช้ชุบครับ โอเคเรียบร้อยครับ เสียชุบกันไปครับ ข้างหลังลูกโม่ครับ อุ้ยได้ปืน VSS ด้วยครับ เดี๋ยวไปลองใช้กันดีกว่าครับ ไม่เคยใช้เลยเป็นไงบ้างครับ ข้างหลังมาครับ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปก่อนดีกว่าครับ จะตายแล้วครับ <laughs> เก็บของไม่ทันครับ เลือดน้อยครับ ไปครับ ลุยกันต่อครับ รอยเท้าด้านข้างครับ เนี่ยผมหันหน้าจอไม่ค่อยทันครับ เดี๋ยวต้องปรับปุ่มไปเรื่อยๆครับ ปรับให้ชินกับที่เราใช้นะครับ ข้างหน้ามีคนครับ อ๋อ ปืนยิงลูกจะตกไวครับ โอเค เดี๋ยวลองใช้ไปก่อนครับ โอเค เรียบร้อยครับ เฮ้ย ข้างหน้าปืนคนเบาด้วยครับ โอเค เรียบร้อยครับ มี2ตัวครับ เฮ้ย มีคนมาอีกครับ เฮ้ย ข้างหลังเข้ามาอีกตัวครับ โอเค เรียบร้อยครับ อ๋อ ปืนกลเบาไม่ drop นะครับ โอ้ อดได้ไปครับ นะครับ หน้าบ้านเรามีมา3ตัวครับ โอเคครับ ตาย1ครับ อ๋อ ปืนนี้ต้องกดรัวๆครับ ถ้ากดรัวนี่จะยิงไวมากเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ ไปครับ เดี๋ยววางกล่องเก็บของกันก่อนครับ เฮ้ย ข้างหน้าเจอคนครับ เฮ้ย มีปืนกลเบาด้วยครับ ลุยครับ อุ้ย โดนครับ โดนครับ อุ้ย เกือบตายครับ เหลือ19ครับ โอเค เรียบร้อยครับ ดูครับ ได้ปืนไหม อ๋อ ปืนกลเบาไม่ drop ครับ โอ้ย ผมเกือบตายครับ เดี๋ยวไปรีเลือดก่อนครับ เดี๋ยวปรับเลือดก่อนครับ ปืนกลมาข้างหลังครับ โอ้ปืนกลไม่ drop ครับ บนเขามาอีกเพียบเลยครับ ปืนกลทั้งนั้นเลยครับ <laughs> แย่แล้วครับทีนี้ โอ้โห เลือดเหลือ55ครับ น้องผมร่วงไปแล้วครับ เดี๋ยวหนีกันนะครับ ผมไม่น่าไหวแล้วครับ โอเค ตายหนึ่งครับ แต่เลือดผมไม่ไหวแล้วครับ โอ้มาอีกสองครับ เรียบร้อยครับ <laughs> มอบครับ ไม่ไหวครับ
Follow me.
ไปครับ จัดของออกไปลุยกันใหม่ครับ ข้างหน้ามีเสียงปืนกลครับ โอ้โห ตีเดิมแน่เลยครับ นั่นครับ โอ้โห เต็มเลยครับ วิ่งกี่คนครับเนี่ย โอ้โห 4 คนครับ 1 2 3 4 วิ่งฟาร์มมา4คนครับ ไม่ไหวครับ ต้องปล่อยไปครับ <laughs> เข้าไปนี่ตายฟรีแน่เลยครับ ลุยครับ มีคนวิ่งอยู่ข้างหน้าครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ นั่นครับ มาอีกตัวแล้วครับ น้องผมเจอคนนะครับ อุ๊ย มีคนเบาด้วยครับ เอาครับ ลุยครับ เรียบร้อยครับ อุ๊ย เขาใช้ชุบครับ อุ๊ย ชุบ2ตัวนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวใส่ลูกก่อนครับ ลูกน้อยมากครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าได้ปืนกลเบาหรือเปล่าครับ อุ๊ย ได้ปืนกลเบาด้วยครับ ไปครับ วิ่งกลับบ้านครับ โอ้โห ปืนกลเบานี่มี red dot ด้วยนะครับ คุ้มเลยครับ เดี๋ยวก็เรียนปืนเรียน scope ไปเล่นกันเลยครับ นี่ครับ เล่น Duo ก็ลุมกันยิงเลยครับ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเปิดห้องกันครับ ในตอนนี้ในห้องเขียว บัตรฟ้าเกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเอาบัตรฟ้ากันครับ ข้างหน้ามีคนครับ เดี๋ยวรูดเลยครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ นั่นมาอีกตัวครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ มีคนออกมาจากบ้านครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ รุมยิงกัน2คนไปเดียวก็ตายครับ ไปเราไปดูห้องฟ้าครับ ถ้ำล่างครับ โอเคครับ ข้างในกล่องเขียวเกิดครับ เดี๋ยวเปิดเลยครับ โอเคได้ VSS ครับ ครับ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอ้ไม่ตายครับ เดี๋ยวยิงซ้ำอีกทีครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ข้างหน้ามีกลเบาครับ ไปครับ ลุยครับ ไปครับ เขาเจ็บแล้วครับ เดี๋ยวชาร์จเลยครับ อุ้ย โดนยิงข้างหลังครับ อู้ตายครับ โอเคครับ น้องผมมาซ้อนไว้ได้ครับ อุ้ย แบตเหลือ 10% ครับ อุ้ย ลูกหมดครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ดีนะครับ มีต้นไม้บังครับ ปืนกลไม่ drop ครับ ข้างหน้ามาอีกตัวครับ โอเค เรียบร้อยครับ ปั๊มเลือดก่อนครับ ห้องฟ้าในท่าเรือมีของนะครับ โอเคครับ ได้ชุดเหล็กมาครับ หน้ามีคนมาครับ โอเคครับ นัดสุดท้ายพอดีครับ หลังหินมีคนครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอเคครับ มีปืนลูกซองครับ กระสุนลูกซอง 93 ลูกครับ เดี๋ยวเก็บของกันก่อนครับ หน้าห้องบัตรมีคนครับ โอเค เรียบร้อยครับ ลุมยิงครับ ด้านซ้ายมีรอยเท้าครับ โอเค เรียบร้อยครับ อุ๊ย นั่นคนครับ อยู่บนโขดหินครับ หัวโผล่ครับ อุ๊ย มีกลด้วยครับ เดี๋ยวลูกหมดครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ โห ผมเกือบตายครับ ตัวนี้กลไม่ drop อีกแล้วครับ ปืนกลเบานี่ตกยากมากเลยครับ บนภูเขามีคนนะครับ ปืนกลเบาครับ โอเคครับ เจ็บแล้วครับ ไปครับ ตามต่อครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมพยายามปรับปุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้หันหน้าจอไม่ค่อยได้ครับ แล้วก็กลเบากับสโคปจะพังแล้วนะครับ เดี๋ยวเอามาซ่อมก่อนครับ ลุยต่อครับ ข้างหน้ามีคนครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ในห้องย่อยมีคนนะครับ ไปครับลุยครับ ค่อยๆเล่นครับ ผมโดนยิงข้างหลังครับ ลูกซองครับ โอเคเรียบร้อยครับหูเลือดเหลือ4ครับเกือบตายครับ เดี๋ยวปั๊มเลือดกันก่อนครับ ย่อยไม่มีของไว้นะครับ อุ๊ยโอ้โหข้างหน้ามาเต็มเลยครับ <laughs> เดี๋ยวถอยมาเล่นในโรงย่อยครับ ข้างล่างช้ามาแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับ ชาร์จ2ตัวเลยครับ ข้างหน้ามาอีกตัวครับ โอเคครับเรียบร้อยครับหมดครับ3ตัว ไปครับเดี๋ยวเก็บของกันก่อนครับ มาครับ ข้างหลังคนมาครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ในถ้ำมีคนนะครับเดี๋ยวเข้าไปเช็คเลยครับ เป็นคนนะครับ เฮ้ยข้างหลังมีตัวครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ตัวครับ โอเคครับตายครับ3ตัวครับ โอ้ยของเต็มเลยครับ ไปครับ อิ่มๆครับ ก็เซิร์ฟนี้เข้ามาได้แป๊บเดียวนะครับ ไม่ได้แจกบ้านนะครับ ตัวนี้น่าจะตัวเปล่าครับ ข้างหน้ามีปืนกลมาครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ โห ตีใหญ่ครับ ข้างหลังมาอีกบานเลยครับ ไม่ตายครับ โอ้ มาเยอะเลยครับ <laughs> ไม่น่ารอดแล้วครับ เลือดน้อยด้วย กระสุนหมดด้วยครับ โอ้ ซ้ายก็มา ขวาก็มาครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ เจอตี้ใหญ่ครับ โอ้โห กี่คนครับเนี่ย โอเคครับ ยังไง EP นี้เดี๋ยวก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ก็กลับบ้านต่างจังหวัดเลยครับ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับ เดี๋ยว EP หน้ามาชดเชยให้ครับ ก็ยังไงถ้าเกิดชอบคลิป ก็รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ